พระาน athan นายเออร์มซอนดัมบูโซอึมนาง,างกว่าประธานาธิบดีแห่งสาธาร,รณรัฐซิมบับวกรุงฮาราเร่เนโอกาสวันเอกราชของสาธาร,รณรัฐซิมบับวข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคอำเอเมรพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพระมรมัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความผาสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวซิมบับว ประเทศไทยและสาธารณรัฐิมบเบเวมีสัมพันธไมตรีอันดีร่วยมานับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันในปี2528ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสายสัมพันธ์ที่เข้มแข็งนี้จะเป็นปัจจัยสําคัญของความพยายามร่วมกันในการเสริมสร้างและกระชับความร่วมมือหลากหลายด้านระหว่างประเทศของเราทั้งสองโดยเฉพาะในด้านการศึกษาและการเกษตรให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระประมิทมหาวชวรารงกร์พระบชิลกล้าเจ้าอยู่หัว เวลา10นิก26นาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประสานงานโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางไทรตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดมุกดาหารทอพระเนตรผลการดำเนินโครงการ พัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำา้วยบางทายตอนบนอันเนื่องมาจากพระราช,ชดำริตบลกกตูมอำเภอดงหลวงและตะบดลบ้านค้ออำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารหนึ่งในศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูผ่านนเนื่องมาจากพระราช,ชดำริจังหวัดสกนลนครเริ่มดําเนินการตั้งแต่ปี2538ตามแนวพระราช,ชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในรูปแบบการพัฒนาพื้นที่แบบเสร็จ โดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมดําเนินการเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้พัฒนาแหล่งน้ําพัฒนาชีพด้านเกษตรกรรมและศิลปาชีพรอบกลุ่มพื้นที่ประมาณ1 8 4 0 0 0ไร่14หมู่บ้านในตำบลโกกตูมอำเภอดงหลวงและ3หมู่บ้านในตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานและป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูสีฐาน โอกาสนี้ทอปประเนเทศากาลกิจกรรมและผลสำฤทธิ์ของโครงการอาธิการพัฒนาด้านป่าไม้กรมอุทยาแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมุ่งดำเนินกิจกรรมภายใต้แนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอรุลยเตชมหาราชบรมนาถบพิิรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้คนอยู่ร่วมกับป่าโดยไม่ทำลายป่ากิจกรรมฟื้นปู่สภาพป่าเริ่มปลูกป่าตั้งแต่ปี2537 ถึงปัจจุบันรวมกว่า6,600ไร่ทำให้พื้นที่ป่าต้นน้ำมีความอุดมสมบูรณ์ดังเดิมปริมาณน,น้ำในอ่างเก็บน้ำเพียงพอสามารถผันไปยังโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพียงตอนบนอันเนิ่อมาจากพระชดมริอําเภอเขาหวงจังหวัดกระสุ์ งานพัฒนาด้านแหล่งน้ำหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเร่งจัดหาแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรตลอดจนพัฒนาอาชีพศิลปาชีพและฟื้นปูสภาพป่าต้นน้ำปัจจุบันกรมชลประทานได้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ตำบลกกตูมอำเภอลงหลวง7็แห่งความจุรวม26.9ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถส่งน้ำให้แก่พื้นที่ชลประทานของพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางสายตอนบนรวม9,405ไร่ท้งนี้โครงการใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยชนาท โดยการสูบน้ำแต่ระบบสูบน้ำเดิมมีขนาดเล็กทาให้น้าไม่เพียงพอกรมชลประทานจะก่อสร้างสถานีสูบน้ําพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมระบบท่อส่งน้ําความยาว1,500เมตรและก่อสร้างถังพักน้ํสองแห่งไม่แล้วเสร็จจะทําให้มีน้ําใช้ในการดําเนินกิจกรรมต่างๆเพียงพอตลอดทั้งตีการพัฒนาคุณภาพชีวิตจัดโครงการจัดอบรมเยาวชนระดับมัธยม,มศึกษากลุ่มเสี่ยงเนื่องจากพื้นที่โครงการเป็นภูเขาสลับที่ราบและเป็นพื้นที่สีแดงมีความเสี่ยงที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การอบรมจึงเน้นให้ความรู้และแนะนําแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดทําให้กลุ่มเยาวชนรวมกันตั้งชมรมสร้างเครือข่ายแหล่งข่าวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่การพัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพเริ่มจากปรับโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตรให้เกษตรกรส่งเสริมทำเกษตรผสมผสานปรับปรุงคุณภาพดินส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยสดปลูกหญ้าแฝกและส่งเสริมเกษตรกรต้นแบบในชุมชนโครงการส่งเสริมศิละปะชีพบ้านสารแววหนาโคกุง จัดกิจกรรมปลูกหมอนเลี้ยงไหมถอดผ้าไหมและโครงการสร้างขายาทหมอนไหมในโรงเรียนด้านปศุสัตว์ผลิตพันธุ์สัตว์สุกรเหมยสารไก่ไข่ไทยเกดดำภูพานและขยายผลไปสู่เกษตรกรด้านประมงปล่อยพันธุ์สัตว์น้าในแหล่งน้ําและส่งเสริมการแปรรูปผลิตภัณฑ์เช่นปลาตะเพียนตากแห้งกลุ่มขยายผลการดําเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอเนื่องมาจากพระราชดำริฝึกอบรมและส่งเสริมองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรรวมถึงสนับสนุนปัจจัยการผลิตได้แก่พันธุ์พืชพันธุ์ผักและพันธุ์สัตว์ กลุ่มทั้งจัดทำเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการเกษตรให้เกษตร,รกรต้นแบบโดยให้ความรู้และสนับสนุนเกษตร,รกรพร้อมพัฒนาบทบาทก,การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนและกิจกรรมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพื่อสร้างไรายได้ให้กับเกษตร,รกรนำผลิตผลตามฤดูกาลมาแปรรูปเช่นพืชสมุนไพรแปรรูปเป็นชาน้ำมันนวดยามองหน่อไม้ดองกล้วยฉาบไม้กวาดดอกหญ้าจากต้นแขมไม้ไผ่ที่ปลูกในไร่มาสารใช้ในครัวเรือนและจำหน่ายเข้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชน โอกาสนี้พระเจาานพระราชวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุกดาหารถวายพระพรชยมงคลและพระเจา,านพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางการดําเนินโครงการทุกๆด้านก็ต้องมาผสมผสานกันไม่มีใครสําคัญแต่เผู้เดียวแต,แต่ก็ร่วมกันทันด้านเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชปลูกเลื้องปลาก็ได้ทั้เป็น อาหารที่มีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรงทำงานได้เรียนหนัสือได้แล้วก็ชีวิตก็จะ,ะ,จะเจริญขึ้นอยู่ได้อย่างดีมีความสุขว่าใจช่วยเหลือตอนเองช่วยเหลือผู้อื่นก็เผยแพร่สิ่งที่ดีีดมให้กันต่อๆไป ต่อจากนั้นเสด็จพระราชด,ดำเนินไปทอดพระเรนตรแปลงสาธิตเกษตรแบบประณีตระดับกลัวเรือนในพื้นที่ขนาดเล็กซึ่งมีพื้นที่หนึ่งไร่โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาภู้พานนันเรื่องมาจากพระราชด,ดำริจัดทําขึ้นเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้เกษตรกรบุคคลทั่วไปและนักเรียนที่มีความสนใจภายในแปลมีการสาธิตและทดลองปลูกพืชผักชนิดต่าง ตลอดจนโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ที่ได้มาตรฐานผ่านการทดลองและวิจัยเพืไไ่อใดสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศอาทิแปลงสาธิตพืชผักสวนครัวผักยกแคร่แปลงพืชไร่โรงเพาะเห็ดการเลี้ยงไส้เดือนการทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานการเลี้ยงสุกรภูพานกบและปลาดุกเกษตรแบบประณีตคือการทำการเกษตรแบบใช้พื้นที่น้อย มีการดูแลอย่างทั่วถึงและละเอียดเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีปริมาณและคุณภาพสูงเนื่องจากได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างประณีตและทั่วถึงเป็นการเกษตรแบบเข้าใจธรรมชาติใช้พื้นที่ขนาดเล็กไม่เกินหนึ่งไร่หรือพื้นที่ว่างรอบๆบ,บ้านที่สามารถปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ในครัวเรือนไว้สำหรับบริโภคหากผลผลิตเหลือจากการบริโภคสามารถนำมาจำหน่ายเพื่อเป็นไรายได้ในครัวเรือนได้ เวลา14นาฬิกาเสด็จพระราชด,ดำเนินไปยังบ้านขนายพงไพยศรีพงพยอมอายุ58ปีที่หมู่ที่4ตำบลกกตูมอาเภอดองหลวงเกษตรกรต้นแบบผสมผสานจากการขยายผลของโครงการมีสมาชิกในครัวเรือน4คนที่ดินทำกินประมาณ25ไร่ซึ่งเดิมทำการเกษตรเชิงเดียวปลูกมันสำปะหลัง ดินที่เพาะปลูกเสื่อมสภาพทําให้ผลผลิตลดลงส่งผลให้รายได้ไม่เพียงพอจึงมีความคิดที่จะพัฒนาอาชีพการเกษตรในปี2557จึงเข้าฝึกอบรมความรู้และศึกษาดูงานด้านการเกษตรกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูผานาเนื่องมาจากพระราชดําร,ร,ริจังหวัดสกลนครและน้อมนําแนวพระราชดําร,ร,ริปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษมาประยุกต์ใช้โดยปลูกไม้ใช้สอยเป็นไม้โตเร็วเช่นไผ่และสะเดา ปลูกไม้กินได้ไม้ผลเช่นทุเรียนบังคุดเงาะและปลูกไม้เศรษฐกิจได้แก่ยางพารารวมทั้งสมุนไพรแสมต้นยางพาราทําให้ได้ประโยชน์สี่อย่างคือเป็นไม้ใช้สอยนํามาสร้างบ้านทําเล้าเป็ดเล้าไก่ดามจอบเสียมเป็นแหล่งอาหารสําหรับครอบครัวเป็นแหล่งรายได้โดยปลูกพืชหลากหลายเพื่อลดความเสี่ยงพืชราคาตกต่าและประโยชน์ในการช่วยอนุรักษ์ดินและน้ํานอกจากนี้ยังเลี้ยงไก่ไข่ไก่พื้นเมืองเลี้ยงหมูหลุมและปลาทําให้มีอาหารไว้บริโภค และมีผลผลิตท,ทางการเกษตรจำหน่ายอย่างต่อเนื่องทำให้มีไรายได้จากการทำเกษตรแบบผสมผสานเฉลี่ยปีละ4 0 0 0 0 0บาทที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองพรกกาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์908ในฐานะกรรมการมูลนิธิราชทานปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานเปิดโครงการเซฟทุกดวงใจไทยภายใต้โครงการรารรชทานปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร,ร,ริย์ ซึ่งกรมสุขภาพจิตโดยสถาบันกระยาราชนครินร่วมกับกรมควบคุมโรคกลุ่มวันนี้อินพุตและสมาคมบอร์ดเกมประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่4โดยเน้นการพัฒนามิติจิตใจของเด็กและเยาวชนให้เด็กและเยาวชนมีหลักคิดและข้อมูลที่หลากหลายที่สามารถนํามาช่วยในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆที่อย่างเหมาะสมเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเนรียนรู้ในเชิงบุกระหว่างกัน ในการนี้ได้เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบด้วยกระเช้าสิ่งของเสื้อพระราชทานเซฟทุกดวงใจไทยเครื่องเขียนเจลและพิมพ์เสนมอบแก่ผู้สนับสนุนการดําเนินงานของศูนย์รวมทั้งตัวแทนเด็กเลีกยวชนจากศูนย์ฝึกและอบรมเด็กเลีกยวชนเขตหนึ่งจังหวัดระยองสถานพินิจและคุ้มครองเด็กเลีกยวชนจังหวัดระยองและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กเลีกยวชนจังหวัดจันทบุรี ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กเล็กวยวชนเขตหนึ่งระยองมีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมดูแลแก้ไขบำบัดฟื้นฟูป้องกันพัฒนาเพื่อตินิสัยส่งเคราะห์เด็กเล็กวชนที่สารมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เข้ารับการฝึกอบรมดำเนกกิจกรรมชุมชนและประสานความร่วมมือเพื่อพิทักษ์และคุ้มครองสิทธิเด็ก รวมถึงปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมายมีอำนาจหน้าที่ในเขตท้องที่5จังหวัดคือระยองจันทบุรีตราปราจินบุรีและสะแก้วรวมทั้งรับตัวเด็กเลยาวชนหญิงจากจังหวัดชนบุรีและจังหวัดนครนายกด้วยปัจจุบันมีเด็กเล็กเยาวชนอยู่ในความดูแล45คน